สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับช่อง MUK Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้มาดูวิธีการติดตั้งม่านปรับแสงกันครับผม ม่านปรับแสงนะครับ ผมก็เพิ่งซื้อมาจาก Lazada นะครับ มาติดประตูที่บ้านนะครับ ความสูงของประตูของผมนะครับ สองร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ และก็มีความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ อุปกรณ์ในการติดตั้งของผมนะครับ ก็จะมีอยู่แค่สองอย่างนะครับ คือสว่านยิงสกรูนะครับ และก็สกรูนะครับ เจาะเหล็กนะครับ อันนี้คือตัวของม่านนะครับที่ซื้อมานะครับ ตัวยาวๆนี่จะเป็นรางของผ้าม่านนะครับผม และมีใบผ้าม่านครับ ตัวนี้จะเป็นสองห่อครับผม เพราะว่าเป็นม่านแบบเปิดแยกกลางนะครับผม ตัวนี้จะเป็นคลิปล็อกรางครับผม จะใช้อยู่สามตัวนะครับ ไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยครับผม ขั้นตอนการติดตั้งนะครับ หนึ่งนะครับ ยึดติดคลิปล็อกด้วยสกรูที่ด้านบนของวงกบนะครับ โดยแบ่งระยะการรับน้ำหนักให้เหมาะสมครับเพื่อนๆ ได้ที่แล้วก็ยิงสกรูเข้าไปเลยครับ ติดตั้งคลิปล็อกตัวที่สองครับผม ผมใช้ระยะประตูนะครับ ตรงกลางเลยนะครับ ในการติดตั้ง ตรงกลางนี้จะเป็นตัวที่รับน้ำหนักของผ้าม่านนะครับผม ถึงแม้ว่าผ้าม่านจะมีน้ำหนักเบานะครับเพื่อนๆ แต่เวลาที่เราดึงตัวของม่านแล้วนะครับ รางถ้าเรา กะระยะไม่เหมาะสมนะครับ ม่านข้างบนนั้นก็จะ โยกได้นะครับเพื่อนๆ ตัวที่สามก็จะเป็นมุมอีกด้านหนึ่งครับผม ติดตั้งกันเข้าไปเลยครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ คือหมุนสกรูคลิปล็อกให้แน่นทุกตัวนะครับ โดยกะระยะให้มีระยะห่างจากวงกบนะครับ ทุกตัวเท่าๆกันครับผมเพื่อนๆ คลิปล็อกตัวนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆคลิปล็อกรางไฟ แอล อี ดี ทั่วไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยติดตั้งราง แอล อี ดี ก็จะไม่ยากเลยครับเพื่อนๆ เมื่อติดตั้งคลิปล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาสู่ขั้นตอนที่สามครับผม นำรางไปติดตั้งกับคลิปล็อกครับ รางของผมมีความยาวที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ ตามขนาดของประตูนะครับ ครับผมเมื่อกะระยะได้ที่แล้วนะครับ ก็นำรางไปติดที่คลิปล็อกนะครับ ก็กดลงไปเฉยๆครับผมไม่ยากเลยนะครับ และก็มาถึงขั้นตอนที่สี่ครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้คือการนำใบของผ้าม่านนะครับ ไปติดตั้งกับรางครับผม ขั้นตอนนี้เรายังไม่ดึงเชือกของรางนะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นรางที่ปรับแยกกลางนะครับ ผมก็ติดทีละด้านเลยครับผม ตัวม่านก็จะมีตัวเกี่ยวนะครับ กับคลิปล็อกที่อยู่ที่รางนะครับ ก็เกี่ยวไปทีละใบเลยครับ ไม่ยากครับผม เกี่ยวเข้าในทิศทางเดียวกันนะครับเพื่อนๆ และขั้นตอนสุดท้ายครับคือทดลองการเปิดปิดและปรับใบม่านครับผม โดยวิธีการดึงเชือกนะครับ เชือกจะมีอยู่สองเส้นนะครับ เส้นหนึ่งเป็นเส้นที่สำหรับดึงผ้าม่านเข้าหากันนะครับ เส้นที่สองก็จะเป็นเส้นปรับใบองศาของผ้าม่านครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม เป็นไงกันบ้างครับ วิธีง่ายๆในการติดตั้งม่านปรับแสงนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ